ไม่ได้กินดนเลยพี่น้องเมี่ยงปลาเผา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม อยู่กับผมบ่าวแอด channel ครับ มื้อนี้บ่าวแอดสิพาพี่พาน้องมากินเมี่ยงปลาเมี่ยงปลาเผาพี่น้อง แซ่บๆนำกันกับบ่าวแอดเด้อครับทั้งไกลทั้งไกล ในประเทศและก็ต่างประเทศมาพี่น้องมา กินกับผักกรอบ ของแซ่บของมัก โอ้ โอ้ นี่ครับ เผาใหม่ๆเลยครับนี่เนี่ยหวานๆพี่น้อง โอ้เนี่ยปลา ขออนุญาตใส่มือเลยครับเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เน้นๆครับ ใส่ครับ น้ำเค็มเข้าไปพี่น้อง อืม มื้อนี้บ่าวแอดสิไปกินคำใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ใหญ่คือเก่า เอา ลมหนาวครับพี่น้องโอ้ มื้อนี้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้ม ซื้อเพิ่นนะครับเด้อปลาเผาเอง อืม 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 ผักคือเก่า อากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง อืม ครับ ผมกินตำมาแล้วพี่น้อง เนื้อหวานขนาดพี่น้อง อืม แบบแซ่บ ใส่มือครับจังถนัดดีพี่น้อง ขอตัวขอไปพี่น้องได้ครับ กินบ่สุภาพ ไม่ได้กินจนเลยพี่น้องเมี่ยงปลาเผา อืม สีกันหน่อยครับทำไงผล มีตาเหลือก อืม เนื้อที่มันนำกลางโอ้พี่น้อง ปลาสดๆใหม่ๆ เผา คักขนาด ว่างนี่ครับพี่น้อง อืม เนี่ย อืมสุดยอดของความแซ่บ อืม เติมกับปุ่นอีกหน่อยครับ โอ้สุดยอด อืม ฝูงบินตามมาเลยพี่น้อง แซ่บครับ เราล้างมือจะหน่อยพี่น้องแสบ แสบมือ เอาสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีแต่โชค มีแต่ชัย เฮ็ดสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเด้อครับเด้อ บ่าวแอดก็ฝากพี่ฝากน้องเอื้อนเป็นกำลังใจบ่าวแอดเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวแอดนะครับ คลิปนี้บ่าวแอดลาพี่ลาน้องไปก่อนฝากไว้คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ